กลางงานเลี้ยงหรูผู้คนกำลังยิ้มแย้ม แต่เขากลับหย่ากับเธอต่อหน้าทุกคน ไม่มีใครรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ เตรียมเกมพลิกไว้แล้วทั้งกระดาน คำตอบของเธอทำให้ทั้งงานต้องหยุดนิ่ง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น สะเทือนทั้งวงการธุรกิจและสังคม เรื่องจริงที่โลกออนไลน์ยังพูดถึงไม่หยุด สามีหย่าเธอกลางงานเลี้ยง แต่คำตอบของเธอทำทุกคนช็อก เรื่องจริงสุดสะเทือนใจที่ไม่มีใครลืมได้ เสียงเพลงคลอเบาๆดังก้องไปทั่วห้องจัดเลี้ยงหรูหรา แสงไฟระยิบระยับสะท้อนแก้วไวน์บนโต๊ะยาวสีขาว แขกผู้มีเกียรติหัวเราะเบาๆพลางจิบเครื่องดื่มราคาแพง เธอสวมชุดเดรสยาวสีแดงเลือดหมู ผ้าซาตินแนบไปกับผิวกายเหมือนสร้างมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ ริมฝีปากสีแดงเข้มเม้มแน่นแต่แฝงรอยยิ้ม เขายืนอยู่ข้างเธอ สูทสีดำของเขาถูกรีดเรียบไร้ที่ติ แต่ดวงตาของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย เธอจับมือเขาไว้ แต่เขากลับค่อยๆดึงมือนั้นออก ทุกคนเริ่มหันมามองเมื่อเขาเคาะแก้วไวน์เบาๆ เสียงแก้วกระทบกันดึงความสนใจจากทั่วทั้งห้อง เขายิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย ผมมีเรื่องอยากประกาศให้ทุกคนรู้ เสียงของเขาชัดเจนและหนักแน่น เธอยังยิ้มอยู่แต่หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ผมกับเธอจะหย่ากันครับ ทุกอย่างในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงไม่มีการขยับไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ เธอยืนตัวตรง มองหน้าเขาไม่กระพริบตา แววตาเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความตกใจ แต่คือความแน่วแน่ที่ไม่มีใครคาดคิด เธอก้าวออกมาหนึ่งก้าว ยกแก้วไวน์ขึ้น ดื่มจนหมดในคำเดียว จากนั้นเธอก็พูด น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่มีพลัง ดีค่ะฉันก็แค่รอให้คุณพูดออกมาเสียที ทุกคนเริ่มหันมามองกันเอง บางคนเผลอปล่อยแก้วร่วง บางคนอ้าปากค้าง เพราะฉันเองก็มีเรื่องอยากประกาศเหมือนกัน เสียงของเธอดังกังวานยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ เธอหยิบบางอย่างจากกระเป๋าคลัตช์เล็กในมือ เป็นซองเอกสารสีขาว เธอเปิดมัน แล้วดึงรูปถ่ายออกมาช้าๆ ภาพนั้นคือสามีของเธอ อยู่ในอ้อมแขนของหญิงสาวอีกคน หญิงคนนั้นคือเพื่อนสนิทของเธอเอง แขกหลายคนอุทานออกมา บางคนเริ่มซุบซิบ บางคนเริ่มถ่ายวิดีโอ แววตาเขาเริ่มสั่น มือที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นไหว เธอยืนตรงกลางห้อง ไม่มีร่องรอยของน้ำตา มีเพียงแววตาที่แข็งแกร่งจนทุกคนต้องหยุดมอง ฉันไม่ได้เสียใจ เธอพูดขณะมองตรงไปที่เขา ฉันโล่งใจต่างหากที่ในที่สุด ต้องการให้เล่าต่อไหม ฉันโล่งใจต่างหากที่ในที่สุด หน้ากากของคุณก็หลุดเสียที เธอหันมองเพื่อนสนิทที่ยืนแข็งค้างอยู่ข้างโต๊ะของหวาน ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความอับอายและกลัวจนพูดไม่ออก เสียงกล้องจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้นไม่ขาดสาย แขกหลายคนยกมือถือขึ้นถ่าย แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร คุณคิดว่าฉันไม่รู้หรือ เธอถามโดยไม่ต้องการคำตอบ คุณคิดว่าฉันจะยอมเป็นภรรยาที่ถูกหลอกไปตลอดชีวิต เขาเริ่มพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเขาเบาเกินไป ไม่มีใครได้ยิน หรืออาจไม่มีใครอยากฟัง เธอวางรูปถ่ายลงบนโต๊ะตรงหน้า เรียงอย่างระมัดระวัง ภาพแล้วภาพเล่า ราวกับเตรียมมาอย่างดี นี่ไม่ใช่การหย่า เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ นี่คือการปลดปล่อย บางคนเริ่มปรบมือ บางคนลุกขึ้นยืน แต่เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เธอหันหลังให้เขา เดินออกจากห้องจัดเลี้ยงอย่างสง่างาม เสียงส้นสูงกระทบพื้นดังก้อง ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ กลิ่นน้ำหอมของเธออบอวลอยู่ในอากาศ ทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่ไม่มีใครลืมได้ และเมื่อประตูบานใหญ่เปิดออก เธอก็หันกลับมาครั้งสุดท้าย สายตาของเธอมองตรงไปที่เขา ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันควรเดินออกมาตั้งแต่วันแรกที่คุณโกหก ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงความเงียบ และเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคนในห้อง แสงไฟยังคงสว่าง เพลงยังเล่นต่อไป แต่งานเลี้ยงไม่มีใครอยากอยู่ต่ออีกแล้ว ต้องการให้เล่าต่อในตอนต่อไปไหม เธอก้าวออกจากห้องจัดเลี้ยง ลมกลางคืนพัดต้องผิวแก้มอย่างแผ่วเบา แต่มันเย็นน้อยกว่าสิ่งที่เธอเพิ่งเผชิญ ผู้คนข้างในยังสับสน แต่เธอกลับนิ่งอย่างน่าประหลาด ราวกับวางแผนเรื่องนี้มานาน รถหรูสีดำจอดรออยู่ตรงหน้า คนขับลงมาเปิดประตูให้เธอ เธอพยักหน้าเบาๆก่อนก้าวขึ้นไปนั่ง ภายในรถมืดนิดๆ แต่มีกลิ่นหอมของดอกมะลิอ่อนๆ เธอหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนปล่อยให้ร่างกายได้ถอนหายใจครั้งใหญ่ โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นขึ้นมา เธอหยิบมันขึ้นมาอย่างช้าๆ ชื่อบนหน้าจอคือแม่ของเขา เธอยิ้มบางๆ แล้วกดตัดสาย ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรอีก ไม่จำเป็นต้องทนอีกต่อไป เสียงข้อความเข้า อีกหลายสาย แต่เธอไม่สนใจ เธอหยิบซองเอกสารอีกชุดหนึ่งจากกระเป๋า เอกสารชุดนี้ไม่ใช่รูปถ่าย แต่เป็นเอกสารทรัพย์สิน และหลักฐานการโอนกิจการบางส่วน ทั้งหมดนั้นตอนนี้เป็นของเธอ เขาไม่รู้ว่าเธอรู้ ว่าเขาใช้ชื่อเธอในบริษัทเงา ว่าเขาซ่อนบัญชีไว้ในชื่อเธอมานานแค่ไหน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นจุดจบของเขาเอง รถเคลื่อนตัวออกช้าๆ ผ่านประตูรั้วโรงแรมที่ยังมีเสียงอื้ออึงตามหลังมา แต่เธอไม่หันกลับไปมอง เพราะสิ่งที่เธอทิ้งไว้เบื้องหลัง ไม่มีคุณค่าพอจะเสียเวลาอีก เธอเอียงหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟริมถนนทอดยาวเหมือนทางที่เพิ่งเริ่มต้น ครั้งนี้เธอจะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ไร้คำโกหก ไร้เงาอดีต และไร้เขา ต้องการให้เรื่องราวไปในทิศทางไหนต่อ ดราม่าเข้มข้นขึ้น หรือเปลี่ยนแนวไปสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอหลับตาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพราะเหนื่อย เป็นเพราะหัวใจ รู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ในที่สุด กรงที่มองไม่เห็นก็เปิดออก และเธอได้กลายเป็นอิสระ รถเลี้ยวเข้าไปในซอยเงียบๆ หน้าอพาร์ตเมนต์สูงที่ตกแต่งด้วยไม้และกระจกใส ไม่ใช่บ้านหรู แต่เป็นที่ที่เธอเลือกเอง เธอเดินขึ้นบันไดโดยไม่ต้องให้ใครเปิดประตูให้ ทุกก้าวคือการประกาศอิสรภาพ ทุกเสียงฝีเท้าคือเสียงของคนที่ไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป ภายในห้องตกแต่งเรียบง่าย กลิ่นชาเขียวลอยมาเบาๆจากมุมครัว แมวสีขาวนวลเดินเข้ามาคลอที่ข้อเท้า เธอก้มลงลูบขนมันเบาๆ เรากลับมาแล้ว เธอพูดกับมันเหมือนเป็นเพื่อนเก่า แมวส่งเสียงร้องตอบเหมือนเข้าใจ เธอหยิบกรอบรูปใบหนึ่งจากลิ้นชัก ภาพถ่ายวัยเด็กของเธอกับแม่ ทั้งสองคนยิ้มกว้างในทุ่งดอกไม้ ใบหน้าเปื้อนดินแต่มีความสุข แม่คะหนูทำได้แล้ว น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนภาพถ่าย ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่น้ำตาของการหลุดพ้น ทันใดนั้น เสียงข้อความเข้าอีกครั้ง คราวนี้เป็นจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในงานเลี้ยง เห็นข่าวแล้วโทรหาฉันด่วน เธอกดโทรกลับทันที เสียงปลายสายเต็มไปด้วยความร้อนรน เธอต้องดูข่าวตอนนี้เลย เธอเปิดทีวี หน้าจอแสดงภาพข่าวด่วน มีภาพของเขา และตำรวจ นักธุรกิจชื่อดังถูกสอบสวนเรื่องการยักยอกและฟอกเงิน เสียงผู้ประกาศข่าวพูดชัดถ้อยชัดคำ เอกสารและพยานหลักฐานหลายชิ้นนำไปสู่การขอหมายจับ เธอเบิกตากว้าง แต่มือของเธอกลับมั่นคง ทุกอย่างที่เธอเคยสงสัยเป็นจริง และตอนนี้ ความยุติธรรมกำลังเดินทางมาถึงช้าๆ เธอยืนขึ้น หันหน้าไปมองออกนอกหน้าต่าง กรุงเทพยามค่ำคืนยังคงไม่หลับ แต่สำหรับเธอ คืนนี้คือคืนแรกของชีวิตที่แท้จริง คืนนี้คือจุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดจบ ต้องการให้เธอกลับมาเอาคืนมากขึ้นหรือไปสู่การเติบโตและเปลี่ยนชีวิตอย่างสงบ เธอหลับตาลงชั่วครู่ สูดลมหายใจเข้าลึก ในอกเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ไม่ใช่ความแค้น แต่เป็นพลังของคนที่เคยถูกทำร้ายและลุกขึ้นยืนได้ วันรุ่งขึ้น เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบ กางเกงสแล็กสีดำ แต่งหน้าเพียงบางเบา ใบหน้าเธอสว่างสดใสและมั่นคง เธอเดินเข้าไปในออฟฟิศเล็กๆ แห่งหนึ่ง ป้ายหน้าประตูเขียนว่าศูนย์ให้คำปรึกษาผู้หญิงที่ถูกกระทำในครอบครัว ภายในมีผู้หญิงนั่งรออยู่หลายคน แต่ละคนมีแววตาที่เธอคุ้นเคยดี แววตาที่เธอเคยมองเห็นในกระจก แววตาของคนที่อยากจะหนีแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เธอเดินไปยังโต๊ะประชุม วางเอกสารชุดหนึ่งลง มันคือแผนการตั้งมูลนิธิที่เธอเขียนขึ้นเอง มูลนิธิสำหรับผู้หญิงที่ไม่มีที่ไป มูลนิธิสำหรับเธอในอดีต เราจะไม่เงียบอีกต่อไป เธอพูดกับผู้ร่วมประชุมเสียงชัดเจน เราจะให้เสียงกับผู้หญิงที่ไม่มีใครฟัง ปลายสายข่าวยังคงรายงานคดีของอดีตสามี บริษัทของเขากำลังถูกอายัด ชื่อเสียงที่เคยสั่งคนได้ทั้งเมือง ตอนนี้กลายเป็นชื่อที่คนไม่กล้าพูดถึง เขาพยายามติดต่อเธอหลายครั้ง ส่งข้อความมาเป็นสิบ แต่เธอไม่เคยเปิดอ่านข้อความแม้แต่ฉบับเดียว เธอไม่ต้องการคำขอโทษ เพราะไม่มีคำไหนจะย้อนเวลาคืนได้ เย็นวันนั้น เธอออกจากออฟฟิศ เดินผ่านสวนสาธารณะเล็กๆ เสียงเด็กหัวเราะดังมาจากมุมหนึ่ง เธอยิ้ม ความอบอุ่นบางอย่างแทรกเข้ามาในหัวใจ เหมือนแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านก้อนเมฆหลังฝน และในขณะที่เธอกำลังจะเดินต่อ เด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งมาชนเธอเบาๆ เธอจับไหล่เด็กไว้ ก่อนจะมองเข้าไปในตาเล็กๆคู่นั้น ขอโทษค่ะป้าหนูไม่ทันมองทาง เด็กพูดด้วยเสียงใส เธอหัวเราะเบาๆพลางก้มลง ไม่เป็นไรเลยจ้าคนเก่งลุกขึ้นได้เร็วมากเลยนะ เด็กยิ้มแล้ววิ่งกลับไปหาแม่ เธอยืนมองภาพนั้นเงียบๆ ก่อนจะหันกลับไปมองฟ้า เธอไม่เหลืออดีตให้แบกอีกแล้ว มีแค่ปัจจุบันที่เธอเลือกเอง และอนาคตที่เธอจะสร้างใหม่ด้วยมือของเธอเอง ต้องการให้เรื่องราวดำเนินต่อไปในการเปิดโปงอาชญากรรมของอดีตสามีลึกขึ้น หรือโฟกัสที่การสร้างพลังบวกและความหวังใหม่ในชีวิตเธอต่อ เสียงลมเย็นยามเย็นพัดผ่านใบไม้ กลิ่นหญ้าหลังฝนลอยมากระทบจมูก เธอหลับตาสูดลมหายใจอีกครั้ง หัวใจของเธอสงบ แต่มันไม่ใช่จุดสิ้นสุด คืนนั้น เธอนั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กๆที่ไฟสลัว หน้าจอแล็ปท็อปเปิดอยู่ รายชื่อบริษัทนอมินีที่เคยเชื่อมโยงกับเขาปรากฏชัด เธอไม่ได้แค่รอด เธอกำลังจะเปิดโปง ข้อมูลบางส่วนเขาเผลอทิ้งไว้ อีกบางส่วนเธอสะสมมาตลอดหลายเดือน แต่วันนี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เธอเชื่อมต่อกับนักข่าวสายสืบสวน หญิงวัยกลางคนที่เป็นตำนานในวงการ เสียงปลายสายหนักแน่น เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิดนะเธอแน่ใจใช่ไหม เธอพยักหน้าแม้ปลายสายจะมองไม่เห็น ฉันไม่กลัวแล้ว เพราะถ้าฉันไม่ทำผู้หญิงคนต่อไปจะเจอเหมือนฉัน นักข่าวเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบกลับมา งั้นเราจะทำไปด้วยกัน วันต่อมา เธอเดินเข้าไปในสำนักงานอัยการพิเศษ ในมือคือเอกสารที่ไม่มีใครกล้าส่งมาก่อนหน้านี้ มีทั้งหลักฐานการฟอกเงิน การตั้งบริษัทบังหน้า และชื่อของผู้ร่วมขบวนการ เจ้าหน้าที่หลายคนเบิกตากว้างเมื่ออ่านรายละเอียด บางคนกระซิบกันเบาๆ แต่มองเธอด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้เปิดโปง ไม่กี่วันหลังจากนั้น ข่าวใหญ่ก็ระเบิดกลางสื่อหลัก อดีตนักธุรกิจชื่อดังอาจพัวพันขบวนการฟอกเงินระดับชาติ หญิงคนหนึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดโปงทั้งหมด ผู้คนเริ่มพูดถึงเธอ บางคนยกย่อง บางคนสงสัย แต่ไม่มีใครเพิกเฉยได้อีก เขาถูกเรียกสอบอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีทนายชื่อดังคนไหนกล้าปกป้องเขา เพราะหลักฐานมันแน่นเกินไป เธอยืนดูข่าวจากหน้าจอทีวีในร้านกาแฟเล็กๆ ผู้คนในร้านหันมามองเธอ บางคนพยักหน้าให้เธอช้าๆ เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่ยิ้มเบาๆ แล้วหันกลับไปจิบกาแฟร้อนในมือ วันนี้มันขมเล็กน้อย แต่เป็นความขมที่เธอเลือกเอง และในความขมนั้น มีรสชาติของอิสรภาพ และชัยชนะ ต้องการให้เล่าต่อถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอดีตสามีและวิธีที่เธอใช้ชื่อเสียงใหม่นี้สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นต่อไปหรือ ควันกาแฟลอยขึ้นเป็นสาย เธอมองมันจางหายไปในอากาศ เหมือนเงาของอดีตที่สลายไปทีละนิด เสียงมือถือสั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ข่าว แต่เป็นคำเชิญจากเวที TEDx เราอยากให้คุณมาเล่าเรื่องของคุณ ข้อความเขียนอย่างสุภาพ เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเกมทั้งกระดาน เธอวางถ้วยกาแฟลงช้าๆ สมองเธอย้อนกลับไปยังคืนนั้น คืนที่เธอถูกหย่ากลางงานเลี้ยง คืนที่ทุกสายตาหัวเราะเยาะเธอ แต่ไม่มีใครรู้ว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่ามาก หลายสัปดาห์ต่อมา เธอยืนอยู่บนเวที ไฟสปอตไลท์สาดลงมาบนใบหน้าเธอ ผู้คนนั่งเงียบทั้งหอประชุม บางคนจด บางคนตั้งใจฟัง และบางคนน้ำตาคลอ ฉันเคยคิดว่าการถูกทำร้ายแล้วเงียบไว้คือการเข้มแข็ง เสียงเธอนุ่มแต่ชัดเจน แต่ความจริงคือการลุกขึ้นและพูดออกมาต้องใช้ความกล้ามากกว่านั้น เธอเล่าเรื่องการแต่งงาน การถูกหักหลัง การตัดสินใจรวบรวมหลักฐาน การส่งมันให้ผู้มีอำนาจ และการยืนหยัดในวันที่ทุกคนบอกว่าเธอควรนิ่งไว้ เสียงปรบมือดังก้องเมื่อเธอพูดจบ ยาวนาน และจริงใจ หลังจบงาน มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ ตาแดงๆแต่ยิ้ม คุณทำให้ฉันกล้ากลับบ้าน เธอยิ้มตอบ ไม่ต้องพูดอะไร เพราะเธอเข้าใจ วันต่อมา ชื่อของเธอเริ่มถูกพูดถึงในรายการข่าว แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้เป็นเพียงอดีตภรรยาของใคร เธอคือผู้เปิดโปง ผู้เปลี่ยนระบบ และแรงบันดาลใจของผู้หญิงอีกนับพัน อดีตสามีของเธอ ตอนนี้ถูกตั้งข้อหาหลายกระทง เส้นสายที่เคยคุ้มกันเขาค่อยๆล้มลงทีละชั้น เพื่อนร่วมขบวนการเริ่มพูด เพื่อเอาตัวรอด เขานั่งอยู่ในห้องสอบสวน เงียบ ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความสับสน ไม่ใช่เพราะหลักฐาน แต่เพราะเขาไม่เคยคิดว่าเธอจะกล้า แต่เธอก็กล้า และเธอชนะ อยากให้ดำเนินต่อไปในแนวของความเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมจากเรื่องราวของเธอ หรือให้มีบทหักมุมใหม่ในตอนต่อไป วันเวลาผ่านไปไม่กี่เดือน เรื่องราวของเธอไม่ได้จางหาย กลับกลายเป็นประกายไฟเล็กๆ ที่ลุกลามไปยังใจของใครอีกหลายคน ผู้หญิงจากต่างจังหวัดเริ่มรวมตัว เปิดเวทีเล็กๆ บนหลังคาตึกในชุมชน มีคนหนึ่งลุกขึ้นพูดว่า ฉันกล้าที่จะหย่าเพราะฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนเดียว หญิงวัยกลางคนในเมืองเล็กๆ เขียนจดหมายส่งถึงเธอ ในนั้นมีคำเพียงไม่กี่คำ แต่หนักแน่น คุณช่วยชีวิตฉันไว้ มูลนิธิของเธอเติบโต มีอาสาสมัครเพิ่มขึ้น นักกฎหมายที่เคยเงียบเริ่มออกมาช่วย สื่อที่เคยลังเล เริ่มยืนข้างเธอ เธอได้รับคำเชิญเข้าพบกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน บนโต๊ะประชุมมีแฟ้มหนาเตรียมไว้ เอกสารเชิงนโยบาย ข้อเสนอให้มีระบบคุ้มครองผู้หญิงที่กล้าพูด ข้อเสนอที่เกิดจากประสบการณ์จริง ไม่ใช่จากทฤษฎี เธอพูดด้วยความมั่นใจ ทุกถ้อยคำของเธอเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความจริง ไม่มีใครกล้าหัวเราะเยาะผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว และในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้อง แมวของเธอปีนขึ้นมานอนบนตัก โทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่เธอไม่รู้จัก เธอลังเลเล็กน้อย ก่อนจะกดรับสาย คุณเป็นคนที่ทำให้เขาถูกจับใช่ไหม เสียงผู้หญิงปลายสายฟังดูอ่อนแรง ฉันคือพัมของเขาคนก่อน เธอนิ่งไป ขอบตาร้อนวาบโดยไม่รู้ตัว ฉันพยายามเตือนคนหลายคนแต่ไม่มีใครเชื่อฉัน แต่คุณทำให้เขาถูกมองเห็นในแสงจริงๆเสียที เธอฟังเงียบๆ ไม่มีคำพูดใด มีเพียงน้ำตาที่ไหลลงช้าๆ เสียงปลายสายพูดต่อ ขอบคุณนะที่ไม่หนีเหมือนฉัน เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟจากอาคารสูงระยิบระยับ คืนนี้เงียบ แต่เต็มไปด้วยเสียงในหัวใจ เสียงของความจริง เสียงของผู้หญิงที่เคยเงียบ และเสียงของเธอเอง ที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเธออีกต่อไป มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกแล้ว ต้องการให้เนื้อเรื่องพัฒนาไปในแนวสร้างเครือข่ายระดับประเทศ หรือนำเข้าสู่ประเด็นการเมืองสังคมและอำนาจที่เธอเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้อง เธอยืนอยู่บนระเบียงบ้าน ลมค่ำพัดผ่านผมเบาๆ ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้มทองของพระอาทิตย์ตกดิน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นผ่านมาแล้ว เธอรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริงในใจ ไม่ใช่เพียงเพราะชัยชนะที่ได้มา แต่เพราะเธอเลือกเส้นทางของตัวเอง อดีตที่เจ็บปวดกลายเป็นบทเรียน ความกล้าที่เกิดจากความเจ็บปวดกลายเป็นแรงผลักดัน และเสียงของเธอที่เคยเงียบงัน วันนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน เธอหลับตาลงอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน รู้ว่าชีวิตนี้ คือเรื่องราวที่เธอเขียนเอง และบทใหม่กำลังรออยู่ข้างหน้า ด้วยความหวัง และความเข้มแข็งที่ไม่เคยจางหายไปไหน นี่คือจุดจบ ที่เป็นการเริ่มต้นอย่างแท้จริง เธอก้าวเดินออกไป พร้อมกับแสงดาวที่ส่องนำทาง เรื่องราวของเธอจะไม่ถูกลืม จบ